เอาไฟอะไร
มันอยู่ตรงไหน
นี่นี่ ที่สาวนะ
เดี๋ยวขอไฟหน่อย
ครับ เห็นไหม
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
อันนี้นี่นี่ เฮ้ย ตกใจเลยนะ เต็งอะไรเต็ง
ได้ได้เลย
ใช่เลย
ขึ้นแล้วยาว ลงล้างใช่ไหม
งูอะไรอะ นู่นนู่นทางนู่นเลยนู่น นู่นเธอนู่น ออกทางหลังมาไม่รู้เธอระวังนะ งูอะไรอะเธอ
เรา
อ่ะ อืม
นี่ตังมันลาว
แล้วในนัว ใช้นูมาไง
เวทูเปะแล้วก็แบบ
ฮะ เอ็งคล้องนั่นออกก่อนก่อน
เอาน้ำ เอาน้ำเกาะออกก่อนก่อนได้
เฮ้ย
เอาหรอ เดี๋ยวโอเควันนี้
น้องฮันนี่ออกแล้วฮันนี่ออก ฮันนี่ออกไปอยู่ที่รถแล้ว โอ้โหเสียง
โอ้บัใจ
ขึ้นมาใช้เก๋ๆได้ไหม
มันมีหิน
เป็นไฟให้
อืมอืม เจอแล้วทำวันนั้นเลย อืม
ได้ครับ มาอ่ะตัวแม่เธอ กัน นะก็ตุ๊กเกตตัวแม่เลย เอาหนึ่งตุ๊กเกต
อืม
เข้ามา
สองคนค่ะ Dia apa ini?
มันก็ตัว
Ke langgang.
นี่ นี่ เห็นไหมพี่
เอา
ไปเลยไหม
Cari ya ni. Dah gi mek tali duk tah ni.
Tali wah.
Tali nak ikat.
Ni ni tali ni ada.
Mek tali.
Tali ni dah.
ได้
Wasang lagi. ได้ไหมนะ
ได้ได้
Apa?
Kita ada dulu.
Kau siapa?
Ah, no ah. Mana tali ah?
Tali duk lenye basuh lah saat ni.
Dia apa?
Oh, kau tengok. Tu tali ya.
Macam mana?
Duk dekat ni basuh, duk dekat kuning.
Hmm.
Mek. Duk ikat.
จากนี้ก็ได้ Mana sang.